อันนี้ไม่ใช้
ทิ้ง คือกรรมการถ้าชกกันในรายการนี้เป็นอะไรไหม
ไม่มีใครเขาทำตัวสถุนลุนช่องอะไรขนาดนั้นหรอกทุย <laughs> โอ้สถุนกว่ากูเยอะเลย
เฮียนิก
ผมพูดเลยนะกูเนี่ยแม่งสูสีมากนะกินกันไม่ลง
รสชาติเหี้ย
ฝีมือ ไม่
สวัสดีทุกคนครับและนี่ก็คือช่อง NR Variety กับรายการชิบหายโภชนา ขอบคุณคนดูทุกคนครับโอ้โหวันนี้มากันเนืองแน่นสตูดิโอของพวกเราเลยชิบหายโภชนาคือการแข่งขันทำอาหารกูว่าแล้วไม่มีใครไปรอปล่อยคิวเดินก็รายการนี้นะครับเป็นรายการแข่งทำอาหารโดยกลุ่มคนโง่ๆกลุ่มหนึ่งตัดสินโดยกลุ่มคนโง่ๆกลุ่มหนึ่งนะฮะใครเอาเข้ามาวะเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆเลยคือวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าพบกับเขาเลยแล้วกันแขกรับเชิญในวันนี้ครับถุงเงินมาอยู่ไหนอ่ะอ้าวไปไหนแล้ว
นิกเขาเอง
ไม่ถุงเงินนี่ไม่ใช่คนนะ
กูว่ากันแหละชื่อไม่น่าจะชื่อคนแหละสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีเจ๊ดำครับ
ไหว้หมาด้วยจ้า
ว่ายอยู่นะฮะ
แบร์
แขกรับเชิญในวันนี้ของเราครับเจ๊ดำ
เย้
คือสัปดาห์นี้เนี่ยมันถึงคิวชิหายโภชนาแล้วจังหวะไอ้กุ๊กไม่อยู่ก็เลยบอกเฮ้ยกุ๊กมึงหาตัวแทนมาหน่อย
เลย อ๋อ โอ้ถึงว่าอาจารย์โทรมามันก่อนบอกไอ้หนูมาช่วยอาจารย์หน่อยลูก
ก็เลยต้อง
ก็เลยต้องมา
มาในฐานะลูกศิษย์กุ๊ก
ลูกศิษย์
ต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยชิหายโภชนาเนี่ยมันจะมีธีมมันจะมีโจทย์ก็จะแข่งทำอาหารกันแล้วก็จะตัดสินกันภายในนี้เลยก็คืออย่างที่บอกทำโดยคนโง่ๆตัดสินโดยคนโง่ๆปกติจะสุ่มคนแข่งแต่วันนี้เนี่ยในฐานะแขกรับเชิญคือต้องบอกก่อนนะว่าไอ้คู่เดิมเนี่ยยังไม่จบไอ้คู่ที่ค้างคากันคือกุ๊ก
จ้ะ อืม อ๋อ
vs มิก
ดูอยู่อันนั้น
ไอ้คู่นี้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาสะสางกันแต่รอบนี้เนี่ย
อ๋อโอเค
special เรามีแขกรับเชิญก็คือจะให้เจ๊ลงแข่งขัน
โอเค
แล้วก็เลือกได้เลย
อ่า
ดีฮะสนุกแน่นอนแล้วนี่ดูเดี๋ยวนี้นี่มีกระทะใหม่
คุณนี่เตรียมพร้อมจริง
มีอุปกรณ์วันนี้เนี่ยบอกโจทย์ก่อนเลยเจ๊แข่งตามสีเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะสุ่มสี
จ้า อ๋อคราวก่อนเจ๊ดูอยู่ที่จานกุ๊กสีส้มสีดำอะไรกับพี่มิกใช่ไหม
ไอ้มิกสีส้มไอ้กุ๊กสีดำ รอบก่อนมีไหมวันนี้มีจำกัดงบไหม
ไม่จำกัดพี่
เอาเว้ย
ไม่จำกัดด้วยแต่ให้จ่ายเองมีแขกรับเชิญมา
แป๊บนึง
รอเล่นรอเล่น
กูว่าจำกัดด้วยถ้าเยอะ
สตูดิโอ support แล้วนี่
ไอ
NR Production
้ สุดยอด
support อยู่แล้ว
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
มีให้งบมา500เทปนี้ อ้าวอันดับแรกอ๋อก่อนจะเลือกสีเลือกคู่แข่งก่อนเรามีแทนมีมิกมีบอสอยากแข่งกับใคร
สามคนนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ดูจากรูปร่างแล้วเลือกนิก
นี่พิธีกรอ
ไม่เป็นไร
เลคุซีน
ไม่เป็นไรก็พูดไปอะไรกูซีแล้วมันก็ทำไปด้วย
มันต้อง
2 in 1 สมัยนี้คุณทำอะไรคุณต้องทำได้หลายๆอย่าง
ใค รจะรันรายการ
ก็มึงก็รันเองสิ
ทำได้พี่ทำได้
ได้เนี่ยเห็นไหม
เราไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรมาเลย
ไม่ต้องเตรียมกูก็ไม่รู้ว่าจะต้องมาแข่งกันนิกเหมือนกันเนี่ย
นี่ คิดในใจอย่างสะใจแล้วไอ้สัตว์กูเตรียมสีมาแล้ว
คุณผู้ชมถึงว่าแม่งเตรียมไว้7-8 สีเนี่ยกูกะว่าไม่ได้แข่งแน่ๆแต่ละสีที่แม่งเตรียมสีม่วงสีเขียวงี้ อ้าวแข่งอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะได้ถ้างั้นก็มา
มา
ลองดูแพ้โดนอะไร
แพ้เดี๋ยวพาไปเลี้ยงผู้หญิงคนหนึ่ง
กูล้มมวยเลยมัน
เอางี้แพ้โดนดีดหูแล้วกัน
ได้
ได้
เดี๋ยวพวกมึงไปคิดเกณฑ์การตัดสินวันนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาสุ่มสีกันก่อน
โอเค ได้เลย
ถ้างั้นมาแขกรับเชิญอยากให้ผมสุ่มก่อนหรือจะสุ่มก่อน
คุณก่อนเลยคุณนี่ก่อนคุณเป็นเจ้าบ้าน
ไป
อุ้ย
แดง
อุ้ยง่ายอ่ะ
เหรอ
แดงง่ายแดงง่าย
ยังคิดไม่ออกเลยตอนเนี้ย
แดงง่ายแดงง่าย
อ่ะตาพี่เจ๊เชิญครับเราจะไม่ซ้ำกันแดงเอาออกไปแล้วยากๆไป
แดงนะ โอเคโอเค เฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เจ๊ดำเจ๊ดำ
นี่ เจ๊ดำก็ต้องได้สีดำเจ๊ดำก็ต้องได้สีดำ
โอเคได้แล้วนะครับผมได้สีแดงเจ๊ได้สีดำ
ได้ สีดำสีดำ
ไม่เป็นไรดิเดี๋ยวให้เวลาคิดก่อนได้
โอเค
เดี๋ยวให้เวลา plan แป๊บหนึ่งแต่ว่าเกณฑ์การตัดสินในวันนี้ครับพวกมึงว่าไงฮะ
ได้ได้ได้
ก็มีรสชาตินะครับพี่ สี แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์พี่จัดจาน
แบ่ง
อ๋อ
ตอนนี้คะแนนเต็มก็9คะแนน
อ๋อโอเครสชาติสีที่จับได้แล้วก็
ชาติ
create คือการจัดจานจัดแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เมื่อกี้คือมันคุยกันว่าด้วยความที่เตาเนี่ยซื้อมาใหม่แล้วมันแบบใช้กับอันนี้ไง
อืม อ๋ออันนี้มันเป็นภาชนะที่ใช้กับเตาไฟฟ้า
ใช่แล้วก็คือมันดูมีคุณภาพกว่าก็คือเหมือนกับแบบเราจะต้องทำการแบ่งวรรณะกันซะหน่อย
ใช่ อันนี้คือ ดูดิดูดิอ่ะมาสุ่มใช่ไหม
ตัดสินยังไง
ผมจะมีคำถามให้พี่ครับ ใครตอบถูกก็ได้เป็น
ได้เลือก
อ่ะคำถามคืออะไร
กูลาสเป็นอาหารประเทศอะไร
อิตาลีอ่ะ
ผิดครับ
สเปน
ผิดครับ
ฝรั่งเศส
ผิดครับ
เขมร
เลบานอน
ผิดครับ
เยอรมัน
ผิดครับ
อินเดียโมซัมบิกโซมาเลีย
ชื่อประเทศอะพี่สามพยางค์
เอาเว้ย
สามพยางค์
สามพยางค์
สเปนฮึ
เดนมาร์กจ้ะ
โง่พอกันฟิลิปปินส์
ไม่ถูกครับ อยู่ใกล้ๆกับสโลวาเกียพี่
สโลวีเนีย
ผิดครับ
เฮ้ย
โครเอเชีย
มันเกิน
ผมไปครั้งสุดท้ายนะฮอนคู่นำหน้า
อ่ะ ฮอนคู่
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะ
ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์
ผิดครับ
ฮังการี
ถูกครับ
โอเค
อ่ะอย่างนี้เจ๊ได้เลือกเจ๊จะเลือกใช้อันไหนใช้นี้อ่ะตลกนี้ได้คอนเทนต์เล่นแทบตายชนะเอาอันนี้ตลกดี
คิดว่ากูเป็นคนโง่ใช่ไหมมึงคิดถูกแล้วกูเอาเนี้ย เอานี้ชอบแบบมีไฟ
เราเล่นทำเหี้ยเลย ไปถ้างั้นอัลเลกุซีน
ได้ได้ อัลเลวังกาฮูลาฮูลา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 ไปทะเลฮูเลฮูเลเย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลาอัลลาลาลาในทะเล
ลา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 ในทะเลฮุเลฮุเลเฮเยทุกเวลาฮูลาฮูลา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 ในทะเลฮูเลเล
ลักทะเล
เฮฮาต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 า
ฮะ ฮูลาฮูลา
ตื่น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 
อัลเลกุซิน
ตื่นตื่นตื่น
โอ้ยเมื่อไหร่จบเนี่ย
แดงแน่ๆ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยอากาศร้อนชิบหายเลยข้างนอก
โอ้ไปตลาดมาแม่งเหมือนซ้อมตกนรก
คือกลับมาปุ๊บอะพอถึงตรงนี้แม่งเพลียเลยนะไฟแรงๆนี่รู้สึกหน้ามืดยังไงไม่รู้
งั้นเรายกกองไหมพรุ่งนี้ก็ถ่ายเว้ย
ยกกองไม่ได้ดิเพราะว่าต้องยกเบสกับกีตาร์ไปด้วยไม่งั้นจะเล่นยังไง
จะได้ โอ้โห อ่ะมา
อ่ะมาดูของกันน้ำเต้าหู้มาทำอะไร
ไม่อันนี้กูซื้อมากินเอง
ชอบแล้วถั่ว
ชอบถั่วต้มนี่ก็เป็นของโปรดอยู่แล้วก็ไปที่ไหนก็ต้องติดตัวไว้
อ่ะมาดูของกันของผมก่อนแล้วกันนะฮะมะเขือเทศอ่ะอันนี้เป็นมวยตัวนี้
อ่ะเชิญเชิญเชิญอ่ะ อะไรอ่ะ
ผักกาดแล้วก็อันนี้สุทธิราช
อะไรอ่ะ
กุ้ง ซอสมะเขือเทศแล้วก็มีอันนี้ต้องวางอย่างงี้
ทำไมอ่ะ
ซอสพริก ไงแล้วก็เจ๊ไม่รู้หรอกว่านิกทำอะไรนี่เลยเส้นมักกะโรนี
โอ้ ดูทรงแล้วคงเป็นกะเพราเป็ดแหละดู
ใช้เงินไปประมาณ220 บาท
โอเคของเจ๊นี่มีหมูสาหร่ายมากาเวะ
มากาเมะ
เนี่ยอันนี้50 บาทอันนี้นี่
อันนี้อ๋อนี่ผัดสุภชัยเนี่ย
ใช่ไง
เครื่องผัดขี้เมา
ตายแล้วมันรู้เมนูแล้วว่ารู้ได้ไงอ่ะอันนี้พี่เบิร์ดอัลบั้มที่3
เฮ้ยอะไร
พริกขี้หนู
ทำทำทำ
แม่พริกขี้หนู
ทำทำทำ
เขาตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
เอาพวกมึงรำคาญกูไหมกูด่ามึงเนี่ยอะไรอะอะไร
อันนี้เห็ดแบบน่ารักเลย
เอ้ยยังไงคะ
เห็ดจูหนู
หูหนู
นี่แหละ
เจียวเล็ก
ซีอิ๊วสุภชัย
เฮ้ยอะไร
ซีอิ๊วดำ
เจ๊ดำเฮ้ยอะไร
เย็นวุ้นซ้ำ
ยำวุ้นเส้น
นี่แหละเมนูของเจ๊ก็ทุกคนน่าจะพอเดาได้แล้วว่าจะทำอะไร
นั่นก็คือ
ผัดขี้เมารวมมิตร
เนื้อสัตว์มีหมูอย่างเดียวเรียกรวมมิตร
ก็รวมมิตรหมูไง
เดี๋ยวเราไปเตรียมของ
เตรียมของเจอกูแน่
ทำไมเขาไปเตรียมแล้วเขาดูดีจังวะมันชิบหายโภชนาเราไปดูดีขนาดนี้ไม่ได้ของเนี่ยมากองกลัวมากองไว้ข้างหลังเนี่ยแล้วก็มือถือเครื่องหนึ่งไปดูวิธีทำ ดูทรงแล้วเสร็จกองกูแน่นอน อ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มปรุงอาหารกันดีกว่าครับอะไรคุซิน ถ้าเคยดูเชฟเอียนไหมเขาจะต้องทุบโต๊ะตะโกนอะไร
อ๋อไม่เคยพอมันเอียนแล้วก็ไม่อยากดูแล้ว
อันดับแรกเสียบปลั๊กเตาก่อนกู
โอ้โห นี่ก็แบบฉันทำเสร็จก่อนนี่เป็นไรปะ
ก็รอก็ต้องรอ
อ๋องั้นเดี๋ยวรอให้เธอต้มมันให้เสร็จ
แนะนำให้ดึงจังหวะไว้เพราะเดี๋ยวไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่แตงทำมักกะโรนีเป็นปะ นี่เดี๋ยวทำให้ดู
เมียไม่สนใจผัวเลยสนใจขายของอยู่ <laughs> ไปส่งของไป
เอาเหรอเขามีคนมารับเหรอเดี๋ยวไปส่งอ่ะเจ๊ไปส่งกันดีกว่า
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เอาพี่ลงคลิปวาไรตี้ด้วยพี่ลงคลิปวาไรตี้ อันนี้กำลังถ่ายพอดีกันแล้วขวัญบอกว่ามีคน
ขายของหน่อยขายของหน่อย
แต่ได้ไหมพี่น่าจะพอดีนะ
แชร์กันสักหน่อยไหมครับพี่
ได้ครับผม
ขอบคุณที่ติดตาม
ไม่คิดว่าจะเจอด้วย
นี่ไงมาเพลงถ่ายให้หน่อย
เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอนะพี่ถ่ายรูปกันเอาท่าแรดฟอร์ดแล้วกันนะ
1 2
ส่งเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เขาบอกจะต้มเส้นมักกะโรนีต้องใส่น้ำมันพืช
แล้วก็เกลือใช่เพราะว่าเส้นมันจะไม่ติดกัน
รู้เหรอ
รู้ดิ
โอ้โหรู้นี่กูไม่ต้อง
เปิดร้านอาหาร
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงแต่ก่อนแม่เคยเปิดอยู่
แล้วเราอ่ะ
ก็ช่วยแม่
ช่วยแม่ขาย
ให้เปิดประตูร้านแล้วก็กลับไปนอนต่อ
ใส่เกลือเดือดแล้ว
มาลุย
ขอก่อนดิ
ขอ
เอาไป
โอ้มึงนี่เจ้ายศเจ้าอย่างเนาะ
ใส่แล้วนะเวท8 นาที
เตรียมฉุนนะทุกคนนะ
เฮียมีทุกสัปดาห์เลยว่ะหลีกเลี่ยงไม่พ้นจริงๆนะ
หมูใส่ลงไปชิบหายโภชนาของจริงใส่ลงไป
ต่อมา
ต่อมาหลบเด้เดี๋ยวโดนต่อย
เจ๊หั่นมะเขือเทศเป็นปะต้องทำไง
หั่นหัวมันออกนี่อย่างนี้
บอก
หั่นหัวมันออก
เนี่ย
หั่นออก
ฮึบ
นั่นแหละแล้วก็หั่นลงไปครึ่งนึงแล้วก็หั่นเป็นเฉียงๆสามเหลี่ยม
ฮึบ
อย่างนั้นแหละจ้ะ
อ๋อโอเคโอเคแล้วก็ดีไซน์เอาว่าอยากได้ประมาณไหนอันนี้ไม่ใช้
ทิ้ง คือกรรมการถ้าชกกันในรายการนี้เป็นอะไรไหม
ไม่มีใครเขาทำตัวสถุนลุนช่องอะไรขนาดนั้นหรอกทุย โอ้สะทุนกว่ากูเยอะเลย
เฮียนิก ขอยืมมันไกลมีมันไกลไหมอนุญาตนะเพราะว่ามันใหญ่ไปเดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อย
เยอะไปไหมวะไม่เยอะหรอก
มึงคุยกับใครเนี่ย
นี่ไปล้างมาล้างไม่พอใส่ซันไลท์ให้ด้วยสะอาดชัวร์ไม่ต้องห่วง
กูว่าสกปรกดีกว่านี่เกิน
step ต่อมาผมจะแกะเปลือกกุ้งแบบในคลิปแต่บ้านกูไม่มีช้อนเหมือนในคลิปซะด้วยสินี่พี่โจ้ดูกุ้งนี่สอดช้อนเข้าไป
เป็นไง
เฮียแม่งใช้ไหม
นี่สีดำมาแล้ว
เฮ้ยทำไมเขามาทุกอย่างมัน smooth จังเลยวะ
สีดำมาแล้วแดกได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าสีได้อะ
รู้สึกกูต้องรีบแล้วต้องรีบเค้นฟอร์มซะหน่อย
ใส่ลงไปมีอะไรใส่ได้ใส่ลงไปไหนเขาก็ทำให้ใส่แล้ว
ที่แกะกุ้งแม่งเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย
มันแข็งนะระวังมันบาดมือได้นะ
เคยมีเหมือนกันแกะกุ้งแล้วปากแตก
เป็นไงอ่ะ
แกะแล้วไปด่าพ่อ <laughs> หูไม่น่าซื้อมาเยอะเลยแกะเยอะชิบหาย
นี่สมชื่อไหมดำสมชื่อไหมอ้าวลืมวากาเมะซื้อมาแล้วปะโถ
สีน้ำตาล
สีดำ
สีน้ำตาล
บอกว่าดำก็ดำดิ
สีดำ
น้ำตาลดูไงดำวะ
<laughs>
นี่ใส่มากอร่อยมากซีอิ๊วหน่อยซีอิ๊วอีกหน่อย อุ้ยโอ้โห
อ๋อพอดีระเบิดหัวไว้
ทำไมไม่มีใครบอกกูเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ชิบหายแล้วเฮ้ยแล้วกำลังจะอร่อยเลยเนี่ยตายห่าแล้วสวยแล้วกู เฮ้ยยังดียังได้อยู่ไม่แย่แม่งทีมนี้แม่งวางยา
นี่ไง ดูดีฝั่งนู้นเยอะดูดีกว่าเยอะปะโท กูทำอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ขอจานหน่อยได้ไหม
ข้างหลังอะเปิดหยิบก็ได้เจ๊
อ๋อโอเคได้เลย
เฮ้ยโหหามโหดว่ะแต่พอเขาเสร็จเขาก็ต้องมารบกวนกูแน่ๆเลยดูทรงเปิดเตาเป็นเตาผัดใส่น้ำมัน E20 ผมจะใส่แยกรออีกนานเลยเราอะ
คุณรู้อยู่แล้วคุณชอบแยกไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรคุณก็แยกตลอดวันนั้นไปคุณยังเห็นยังแอบดูคุณแยกอยู่เลย
คุยกันไม่รู้เรื่องก็แยกแยกกันไป
<laughs>
ผมจะทอดกุ้งแยกไว้ก่อน
ไปทำสวยงามซะแล้วไง
แน่นอนกุ้งต้องมีความเค็มเล็กน้อย
ยอด
จบบะ
มีเพลงประจำไอ้นี่ด้วยนี่
อะไรใจเย็น โอ้ไม่เป็นประจำมาได้ประเดี๋ยว
โอ้ยทำอะไรนานจริงๆเลยเสียเวลา
อีกนานด้วยเนี่ย
โอ้ยตายตายตาย
น่ากินว่ะวุ้นเส้นซะด้วย
รู้ว่าคุณชอบคุณนิกรก็เลยสั่งวุ้นเส้นมา
ผมมันมีอาวุธลับด้วยเมื่อกี้ยังไม่ได้เผยเดี๋ยวรอดู
แปลกๆแล้วทางนี้
ไอ้เหี้ยแมงส้มว่ะ
เดี๋ยวมันมีซอสมีอะไรไง
นั้นกูใส่ซอสตั้งแต่ตอนนี้เลย กุ้งไว้ก่อนผัดกุ้งก่อน
เฮ้ย แล้วมักกะโรนีอ่ะ
เดี๋ยวให้ก่อนแยกผัดแยกเพราะเราจะเสิร์ฟกุ้ง
แข็งหรือเปล่ามันจะแข็งหรือเปล่า
ไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยแต่เขาทำดูแบบละเมียดละไมนะเขามีการพริกกุ้งนะ
แน่นอนเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยออกน้ำตาลแล้วตอนนี้
อ๋อไม่ เฮ้ ใช่ป่ะนิกร
โอเค นี่ไง
เฮ้ยซอสพริกกูยังไม่ใส่เลยนะนิกร
ไม่นี่แยกกุ้งไว้ก่อนแล้วเราก็มาผัดมักกะโรนี
อ่ะอันนี้บีบได้
โอ้โหสุดยอด
ไม่เหมือนมึงหรอกวางยาซีอิ๊วกูอะ
อย่าว่าแต่เจ๊เลยกลางคืนเนี่ยกูมาทอดไข่เจียว
เบอร์
กูกะจะเจียวแค่ฟองเดียวสุดท้ายกูต้องเจียว3ฟอง
อ๋อเฉลี่ย
มาครับเชฟนิก พี่แล้วใส่อะไรต่อวะ
ใส่มักกะโรนีเลยเยอะไปเปล่า
ไม่หมดไงไม่หมด
ไม่ที่ใช้เวลาเนี่ยเยอะไปเปล่า
อ๋อเยอะอยู่แล้วโทษโทษโทษเกลือเล็กน้อย
น้อยไปเปล่า
น้อยนิดเดียวพอเพราะว่าเรามีซีอิ๊ว
เฮ้ยมักกะโรนีใส่ซีอิ๊วเหรอ
เขาบอกให้ใส่ น้ำตาล
เติมสี
ผงชูรสใส่แค่นิดเดียว อ่ะใส่อันนี้ เวฟ และซอสมะเขือครับ เกือบเลยอีกแล้วให้ใครมาเช็ดให้ขอบคุณมาก
ซอสพริกไหม ซอสพริกไหม
ซอสพริกนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
เฮ้ยคุณอย่าว่าเจ๊ ผัดครับ
กระดกพี่กระดกกระดก
เฮ้ยไม่ได้
มันเยอะไป
คุณทำดูดีเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะ
ใส่เยอะไปครับ ผัดยากครับ
เฮ้ยโอ้โหดูดีเหมือนกันนะแต่ของคุณนะคุณแพ้แล้วคุณไม่แดงคุณออกเหลืองคุณออกเหลืองเพราะเส้นมักกะโรนีคุณเยอะ
เติมแม่งเลย ไอ้เหี้ยร้อนอีกแล้วแทน
เฮ้ยแต่ดูดีนะลองชิมดูก่อน
ซอสมะเขือเยอะไปนิดนึง เฮ้ยแต่มันได้นิดนึง แล้วใช่เวลาที่กูต้องเซลฟี่กับเขาไหมเนี่ย เหี้ยแม่งมีส่วนที่ไหม้แล้วอะเฮ้ยทำไมมันกลับไป7อะวางยาเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
กระดกพี่กระดกกระดก
เฮ้ยไม่ได้
มันเยอะไป โอ้โหโคตรร้ายเลยชั่วว่ะ เหี้ยดูดิไข่ไหม้เลยอะ
ก็เดี๋ยวกลัวไม่สุกไง
โอ้โหเนี่ยสุกไม่ได้ดูสิ
ไม่คนไทยชอบกินอะไรมันเกรียมๆไก่ย่างคุณกินแห้งๆไหมคุณชอบไหมกิน
ได้ใช่ไหม
ใช่ไหมหมูคอหมูย่างอะตรงดำๆมาอร่อย
แต่ไม่ใช่มักกะโรนี
เป็นไง
เดี๋ยวขอจัดจานสักครู่นึงนะ
ได้
อะไรนะ
ขอมาแปะสักสองแผ่นได้ไหม เนี่ยจะได้สวยๆดูดีขึ้นเยอะเลย
เอาเดี๋ยวแบ่งได้เดี๋ยวก่อนผมไม่น่าให้ผมเพิ่งคิดถึงเรื่องที่เขาวางยากูเมื่อกี้ ไงเด็กๆตะลึงตะลึงตะลึงสิมึงหน้าแม่งนิ่งกันทุกคนเลยเฮียโทษ
จานนี้ขายเท่าไหร่ครับเชฟ
7 ล้าน
มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะกินได้
ไม่เดินผ่านไป7 ล้านไม่มีใครกินเลย
กุ้งนี่ต้องหนีบวางไปสวยๆวาง layout สวยๆอุ้ย เว้ยแต่ไม่แดงไงคุณก็แพ้
ไม่แดงอะเนี่ย
มันส้มอ่ะ
นี่ดำไหมฮะ
ดำนี่ดำปื้อเลยนี่
เรียบร้อย
เรามีสปิริตอยู่แล้ว
นี่สุดยอดจริงๆ
เราขอโทษด้วยที่มือเราไปเผลอกดเตาแก๊สนาย
กูเขี่ยตั้งนานเมื่อกี้เขาจะเอาไหม้ออกไปได้ ชื่อเมนูของผมก่อนของผมนี่ก็คือเป็นผัดมักกะโรนีกุ้งนะครับผมชื่อเมนูของผมก็คือไม่แดงไม่มีแรงเดินนี่ ลูกสาวช่วยตั้งให้ด้วย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ของคุณล่ะครับ
ผัดเจ๊ดำนานๆเจอกันที
อะไร
ผัดขี้เมารวมมิตร
โอเคแล้วกูก็ต้องถามมันมีแต่หมูเรียกรวมมิตรได้ไง
ไม่รวมมิตรพวกผักพวกสาหร่ายพวกทุกอย่างที่หาได้ก็รวมลงไปในนี้
หน้าด้าน
จ้ะ
ของผมมีอาวุธลับด้วยนะ เป็นไง
กูไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงดี
แล้วคณะกรรมการมี3ท่านไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะกูเอามาอีกนี่ อ่ะตอนนี้คณะกรรมการตกลงมี3หัวข้อ
ใช่
ครับผม
จัดจานสีและรสชาติ
โอเค
ชิมก่อนเลยไหมเอามาชิมก่อน
แม้แต่คุณต้องชิมกุ้งชิมอะไรด้วยนะมันจะได้ครบนะ
กุ้งนี่ก็ทานได้นะครับของดีแล้วแต่อยากทานอะไรทานได้เลยฮะ
โอเค ดูหน้า
เป็นไง
ไอพวกอื้อเนี่ยไม่ค่อยดี
เปรี้ยวนิดนะแต่หวานตาม
เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะกินทีละอย่างก็ได้กินทีละอย่างก็ได้
ไอมิกหน้าไอมิ
ทำไมวะ ทำไมวะมิก
ไอมิกหน้าเบี้ยวๆเว้ย
ลองคลุกกินส่วนอื่นๆดูได้ ทำไมวะ มันยังไงวะมิก
บุรุษหนุ่มที่ไร้รังนอนค่ำไหนนอนนั่น
หนุ่มสด คำไหนนอนนั่น
เฮ้ยหน้าตาบอสมันดูแบบพินิจพิเคราะห์มากเลยแต่หน้าเริ่มเบี้ยวแล้วตอนนี้
ไอสัตว์เลย โอเคถ้างั้นมึงต่อของเจ๊เลยอ่ะ
มานี่เลยมานี่เลยวุ้นเส้นผัดเจ๊ดำนานๆเจอกันทีวุ้นเส้นผัดขี้เมาลูมิ
ตรงไหนให้กินยังไงแบบทุกคำเลยไหม
แค่
คลุกเลยนี่วุ้นนี่อย่างเงี้ยวุ้นเส้นนี่หมูไหมวุ้นเส้นแล้วก็มีผักหน่อยนี่นี่อย่างงี้นี่เป็นอย่างงี้ต้องแบบนี้เลย
แค่ชื่อก็น่ารำคาญแล้วอะ
<laughs> ปึ๊บ นิ่งไปเลยเป็นไง
นิ่งๆเลยว่ะ
นิ่งไปเลยเป็นไง
ทำไมวันนี้พวกแม่งเก็บอาการกันหมดเลยวะ
เป็นไง
เฮียกูว่าของเจ๊อร่อยกว่าได้เลยดูจากสีหน้า
มิกน้องรักถ้าอยากได้ assist จากเจอีกในสนามบอลนะมึงเอาให้ดีนะเอาให้ครบนี่
เดี๋ยวกูจ่ายค่าสนามให้รอบ
เป็นไงเป็นไงแค่ดมกลิ่นเราอื้อแล้ว
เออว่ะไอ้เฮีย
ฝาเขียว
มันจะไม่ฝาเขียวได้ไงมึงวางยากูอ่ะ
เฮียตกเป็นรองแล้วว่ะ ทุกคนกินของผมแล้วสีหน้าแม่งแบบออกแต่กินของเจ๊หน้าแม่งนิ่งทุกคนเลย
ผมพูดเลยนะพูดเนี่ย
แม่งสูสีมากนะแม่ง
กินกันไม่ลง
รสชาติเฮีย
ฝีมือ ไม่ใช่สูสี
ทำไมของกูเหลือเยอะกว่าของเขาวะเอาว่ากูเอาสีกับจัดจานกูก็รสชาติเฮียกูก็ชนะได้แล้ววะโอเคถึงเวลาตัดสินกันแล้วหัวข้อแรกอยากตัดสินหัวข้อไหนก่อนกรรมการ
จัดจานไหมพี่
การจัดจานหัวข้อแรก3คะแนนจะตกเป็นของใครบ้างแทนคนแรกให้ใคร
ได้ผมให้พี่นิก
เก๋ จบเลยชนะแล้ว
ยังนี่เพิ่งแต้มแรก
มิกจัดจาน
ให้พี่นิกครับ
2รสชาติเฮียไม่เป็นไร เอาจัดจานกับสีนะ
บอสน้องรักเดี๋ยวติดต่อโปรดิวเซอร์แป้งให้บอส
โอ้ยโหออกปากเองเลย
เจ๊ดำครับ
นี่
พูดจริงวะเนี่ยมึงไม่ต้องไปกับกูเลยนะถ้ากูจะไปเที่ยวอะนอนนี่แท้ๆพอพูดโปรดิวเซอร์แป้งแม่งให้แต้มเลยหัวข้อต่อไป
สีครับ
อ่ะคราวนี้วนกลับมาบ้างบอสสีให้ใคร
พี่นิกครับ
3คะแนนแล้วมิก
ผมให้เจแล้วครับ
3-2
3-2 แทนมา
โอเค
นิกพี่
เย้4-2ตัดสินกันด้วยรสชาติ
สูสีสูสี
สัตว์เลยถ้า 3-0 กูแพ้เลยดีกว่า รสชาติตัดสินมิกคนแรกให้คะแนนมา
ให้เจครับ
สัตว์เอ้ย
4-3รสชาติมาแล้วรสชาติมาแล้ว
แทน
เจ๊ครับ
เย้4 เท่า บอสน้องรักตัดสินออกมา
กูจะไม่พามึงไปเที่ยวเลยถ้าเกิด
ถ้ากูก็ไปกับมันนี่แหละมึงก็ไปกับกูได้
เอาที่ผมชอบเลยนะถูกปากผมเลยอ่ะผมชอบของ พี่นิกครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้บอสไม่กินเผ็ด
โอ้ คุณต้องรู้ถึงผู้บริโภค
ก็ชื่อของกูมันผัดขี้เมาไม่ได้ผัดซีอิ๊วมันก็ต้องเผ็ด
คุณไม่ใส่ใจเลยแต่อย่างผมรู้ว่าไอ้แทนแพ้กุ้งเป็นไง
รสชาติมันต้องถึงจัดจ้าน ชนะด้วยความว่าเผ็ดกับไม่เผ็ดด้วยนะ
โธ่แต้มแรกคุณได้เพราะโปรดิวเซอร์แป้งเนี่ย
ก็จริง
ทำไมยอมง่าย และผู้ชนะในวันนี้ครับกู
เฮ้ จั
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
บจริง
แต่ถือว่าเฮ้ยเจ๊อร่อยแล้วจริงๆใช่ใช่
นี่ขนาดพลาดฝาเขียวลงไปขยุ่มใหญ่เลยนะ
แสดงว่าถ้าเราตั้งใจทำอ่ะมันจะไม่อร่อย
ไม่อร่อย
พอพลาดปุ๊บแม่งอร่อยเลย
เออว่ะ ไม่แต่ว่าปกติเวลาทำเนี่ยจะเป็นคนทำมันรสจัดคือจัดไปก่อนเพราะเดี๋ยวพอกินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันสักคำสองคำเนี่ยมันจะค่อยๆคลายลง
อ๋อเพราะลิ้นมันเริ่มช้า
ใช่เริ่มชาแล้ว ไม่แต่ของนิกอร่อยอร่อยแบบเขาเรียกรสชาติเหมือนมักกะโรนีที่เรากินตามหน้าโรงเรียนอะเฮ้ยแต่โอเคโอเคถือว่าวันนี้เรานี่เอาไปกินอาหารเย็นได้เลยนะเนี่ย
อ้าว ถามว่ามันกินกันหรือเปล่า
กินนี่ไม่กินนี่ก็เดี๋ยวมีหนังไก่
อ๋อไอแทนกินหมดแล้วเมื่อกี้เห็น
เออกลัวหมดแล้วมั้งอ๋อเหลือเนี่ยเหลืออยู่แต่เสียงแห้งนะ
ก็จบไปสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับและวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณแทนมากวันนี้
จ้ะ
thank you มาขนาดนี้มันรบกวนกันขนาดนี้ไปด้วยกันขนาดนี้ขอบคุณมิกด้วยเจ๊
มิกขอบคุณมากเลยน้องขอบคุณมากนี่ถ้าไม่ได้มิกจับกล้องใหญ่เลยนะโอ้ภาพมันจะไม่สวย
แต่ยังเหลืออีกหนึ่งคนขอบคุณบอสอันนี้ใครก็รู้
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
หมดแล้วหมดแล้วคือยังไงก็ตามนะครับผมคลิปในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกด
หมดแล้วหมดแล้ว
Subscribe ติดตามให้กับช่อง NR Variety ช่องนี้ด้วยนะครับเอาวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราครับเจ๊ดำ
เฮ้ ขอบคุณนิกร
ขอบคุณเจ๊ครับ
ขอบคุณ NR Variety ด้วยจ้ะ
ติดตามเจ๊ดำติดตามได้ที่ไหน
แหมแล้วยิ้มแซวกูมันมีเพลงด้วย ติดตาม
ฟอฟันมาเลยไอ้เหี้ยมาไงก็ไม่รู้
ก็ Jdum และ Jdumofficial ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็เนี่ยมามั่วบ้านงานกับ
TikTok
NR อยู่เรื่อยๆก็ฝากติดตามพวกเราเป็นกลุ่มก้อนเป็นก๊วนนี้ก็รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
นั่นแหละครับไปติดตาม Jdum กันได้นะครับไปติดตาม Jdum กันได้อ้าวคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมครับชิปหายโภชนาเป็น
จ้า
EP พิเศษยังไงก็ตามคู่ที่แข่งขันกันอยู่ที่ถือว่าเป็นเกมอย่างเป็นทางการเป็น Official Match ระหว่างมิกกับกุ๊กยังไงก็ตาม
ยังคงค้างเติ่งอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นแมตช์
โอเค
replay กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราเปิดเพจแล้วด้วยไปติดตามเพจกันได้ NR Variety นะครับ
อ๋อที่มีเพลงประจำเพจด้วย
ใช่ใช่เพลงอะไรนะ
เปิดเพจดวงใจเปิดได้ฟังเพล
ถึงปะโปรดเถิด
งนี้
เปิดเพจเมื่อกี้เมื่อกี้บิ๊กให้ดีกว่า
ไปชอบอะไรอย่างนี้ซะแล้ว
จากเปิดเถิดไปเปิดเพจ บทลงโทษ
อ๋อดีดหูดีดหู
ไม่ล้างจาน
แล้วมึงดูดิจานกองพะเนินเลยล่ะ
ล้างจาน
มีงานต่อ
ก็เรื่องของงานเจ๊นี่
ดีดหูแล้วกันดีดหูแล้วกันจะได้จบ
โอเคโอเคโอเค โอเคแล้วอย่าแพ้อีกล่ะ
ลงโทษเรียบร้อย
จะบ้าเหรอ
ดี
อ่ะ
เข้าใจคำว่าดีดไหม ดีดคือ 2 นิ้ว
เอา โอ้โห
แรงนะเสียงดังนะ
แรงนะไม่สะเทือนมาเลย
เสียงดังนะ
จุกอยู่เหมือนกัน
เสียงดังเลยอะตะเกีย
จุกเลย
เสียงดัง
จะบ้าเหรอ นี่เธอตีฉัน
อ่ะเท่านี้แหละประมาณนี้ประมาณนี้
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ะ